หรือบ้านด่วนรับซื้อเหรียญ10 บาทหายากอันดับ1จ่ายสดทันที 24,000 บาท ใครมีเหรียญ10 บาท2สีแบบนี้ห้ามพลาดต้องดูให้ได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาท2สีครับฟังให้ดีครับใครที่มีเหรียญ10 บาท2สีแบบนี้เก็บอยู่ที่บ้านเยอะๆฟังให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญ10 บาท2สีเก็บไว้ที่บ้านแบบนี้เยอะๆผมยินดีรับซื้อนะครับแบบพี่ท่านนี้นะครับเจอเหรียญ12สีแล้วรับเงินมากถึง 24,000 บาทครับใครที่มีเหรียญ10 บาท2สีแบบนี้รบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับรบกวนพี่ๆกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาครับมาครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่ไหมครับสวัสดีพี่ฉลวยศรีครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะสวัสดีพี่เบียร์ครับสวัสดีพี่สามารถสวัสดีพี่ดาวรุ่ง FC จากลำพูนครับสวัสดีพี่วุฒินิวครับสวัสดีครับ เจอตอนเจอเช้าเจอเย็นเอาให้เบื่อกันไปข้างขอบพระคุณครับขอบคุณครับสวัสดีพี่ตินภพครับนี่ครับ FC จากหนุ่มแดนใต้ครับนะสวัสดีพี่กิตติศักดิ์สวัสดีทุกท่านเลยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีพี่สมหวังครับสวัสดีทุกท่านเลยฮะพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะครับทักทายกันหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของของท่านมาประเมินราคาเครื่องกระเบื้องแบบไหนคุณแบงค์เครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับแบบนี้ใบหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนนะเดี๋ยวหยิบให้ดูครับถ้วยเบญจรงค์กระปุกเบญจรงค์แบบนี้ครับฟังให้ดีครับใครมีแบบนี้อยู่ที่บ้านผมรับซื้อใบละเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับนี่คือราคาต่อ1ใบนะครับนี่คือราคาต่อ1ใบนะใครที่มีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะนี่คือเครื่องกระเบื้องเบญจรงค์ครับราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนพี่ๆจ๋าแชร์ไปครับแชร์ไปเลยจ้าเดี๋ยวขอตอบไลน์แป๊บนึงนะครับ มาใครเข้ามาแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากทักทายกันหน่อยนะเครื่องกระเบื้องเบญจรงค์แบบนี้ถ้วยชามแบบนี้ครับมีราคานะเพื่อนๆพี่ๆดูนะเดี๋ยวขอวางก่อนนะครับเดี๋ยวจะแตกนะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนี่กระปุกแบบนี้กระปุกแบบนี้ครับมีราคาใบหนึ่งหลายๆหมื่นนะสมบูรณ์มีราคาใบหนึ่งหลายๆหมื่นครับใครที่มีของแบบนี้มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาได้เลยแบบนี้ใบหนึ่งหลายหมื่นนะจ๊ะมาครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับอันดับต่อไปครับกาน้ำชา บ้านใดมีกาน้ำชาครับไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ครับกาน้ำชาแบบนี้ใบเล็กใบใหญ่จะเป็นลายครามจะเป็นเบญจรงค์จะเป็นปั้นดำจะเป็นปั้นแดงเรารับซื้อนะครับใครมีแบบนี้นะฮะ นำของแบบนี้มาแบ่งขายให้เราได้นำของแบบนี้ครับมาแบ่งขายเราได้เพื่อนๆพี่ๆดูนะกาน้ำชานะครับสีแดงสีลายครามเรารับหมดเลยเครื่องเงินครับไม่ว่าจะเป็นพานเงินไม่ว่าจะเป็นขันเงินไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำจากเงินแล้วอยู่ตามบ้านของเพื่อนๆนะครับ ลองหยิบขึ้นมาดูเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีแล้วขายได้ 400,000 500,000 600,000นี่พี่ๆดูนะผมซื้อได้ทุกวันครับเครื่องเงินซื้อได้ทุกวันเดี๋ยวเปิดให้ดูเมื่อวานมาทีละเท่านี้พี่ๆดูจ้ะพี่ๆดูเอา เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เครื่องเงินเมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งได้ขนมาขายนี่พี่ๆดูนะได้ขนมาขายนี่ อย่างที่ผมบอกครับผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองนี่เจ้านี้2 โล 3นี่รับหมดเลยนะเจ้านี้7 ขีดกว่านี่ผมรับหมดเลยนะครับเครื่องประดับนะครับเข็มขัดเงินพวกนี้นะใครที่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับผมบอกเพื่อนๆนะครับนำมาแบ่งขายผมได้นำมาแบ่งขายผมได้ครับผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนอ่ะใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้ฟังให้ดีครับใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนพี่ๆกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่สวัสดีเจ๊ก๊อฟนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีพี่ทิปรุณครับสวัสดีพี่สิริภพครับ FC จากนิวยอร์กสวัสดีพี่เลิศลักษณ์ครับสวัสดีพี่สถาพรสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยครับมาครับมาครับสวัสดีครับลงจริงลงจังเขามีก็ไม่เอาโอ้โห ไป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 ขออนุญาตบล็อกนะพวกนี้พวกบัวเหล่าที่7นะนี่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 เดี๋ยวขออนุญาตบล็อกนะครับเดี๋ยวให้ขึ้นจอนี้ก่อนเดี๋ยวจะขออนุญาตบล็อกสวัสดีพี่เจี๊ยบเจมเจมครับสวัสดีครับพี่มาครับมาครับใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้านมีสิทธิ์อาจจะรับโชคนี่คือเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดครับฟังให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้กด9มานี่พี่ๆจ๋าพี่เขายกมา2ถุงรับเงิน 24,000 นะพี่เขาหยิบมา2ถุงรับเงิน 24,000 บาทใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้กด9กดหัวใจรัวๆมาครับมาพี่จ๋าบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นพระบูชาองค์เล็กไม่ว่าจะเป็นพระบูชาองค์ใหญ่บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับผมยินดีรับเช่าครับบางองค์ผมนำมาบูชาเองใครที่มีพระบูชานะครับมีแล้วอยากจะขายอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชานะสามารถ add ไลน์ ID นะครับหรือนำพระบูชาของท่านนะครับเดินทางมาที่ร้านใครมีพระบูชาแบบนี้เยอะๆอยากจะติดต่อให้ผมไปดูถึงที่บ้านนะครับ add ไลน์ ID ตรงนี้ ส่งรูปมาประเมินราคาเผื่อทุกท่านนะครับอาจจะรับเงินสดนะเผื่อทุกท่านอาจจะรับเงินสดทันทีนะครับนี่ นี่พี่ดูนะครับขออนุญาตบล็อกคนนี้นะ นี่ลงจริงลงจังเขามีก็ไม่เอานี่ไงนี่ไงไม่รู้จะยังไงนะครับบินเลยดีกว่าขออนุญาตบินลาเดนอ่ะนี่คนหนึงไปกดถูกใจเขานี่คือยังไงอ่ะผมบินคู่เลยนะ ผมบินคู่เลยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะขออนุญาตบินคู่เลยนะมาครับมาครับขออนุญาตบล็อกคู่เลยนี่บล็อกขออนุญาตบล็อกนะครับขออนุญาตบล็อกนะฮะมาครับมาครับเราไม่สนับสนุนนะครับมาดูนี่บล็อกเลยนะบล็อกเลยนะเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านอื่นนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านอื่นนะดูครับดูครับบล็อกเลยจ้ะไม่ปักหมุดแล้วเอาหมุดออกบล็อกทิ้งเลยสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่สมหวังนะครับพี่สมหวัง FC จริงขอบพระคุณครับขอบคุณครับพี่จ๋าใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านครับใครมีของเก่าของโบราณอยู่ที่บ้านนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอฝากอีกหนึ่งเรื่องครับ ท่านใดเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีหาที่พักอยู่ผมมีที่พักมาแนะนำครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆนะครับโอบล้อมด้วยธรรมชาติที่พักสะดวกที่พักดีที่พักสะอาดอาหารอร่อยชั้นเลิศนะครับราคาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใครที่ไปนะครับอ้างชื่อผมได้เลยเฮ้ยผมรู้จักไอ้แบงค์ลดให้หน่อย 10-20% ทันทีทุกรายการเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญ ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านมาเรามาดูกันครับเรามาดูกันครับนี่พี่พิชพรนี่อ่ะพี่ดูเอาเองอ่ะพี่ดูเอาเองครับพี่พิชพรเข็มขามเขาซื้อจริงได้เงินจริงเพราะติดตามเขามานานแล้วอ่ะพี่ดูพี่ผู้หญิงไร้ตัวตนครับอ่ะพี่ดูผมไม่ต้องร้องขอเครดิตมีพี่ๆเขาพิมพ์มาแบบพี่ด้านล่างพี่ๆดูนะเขาซื้อจริงแต่เราต่างหากที่มีของไม่ตรงปกเองพี่ๆจ๋าเปิดใจเชื่อน้องมาเรามาดูกันครับเรามาดูกันครับก่อนเราจะไปดูเหรียญ10เรามาดูเหรียญบาทก่อนดีกว่าประกาศประกาศประกาศใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517 ครับสภาพสวยๆผมยินดีรับซื้อนะครับใครมีแบบที่ผมกำลังตามหาสวยๆอนละ 3,000 บาทส่งรูปมาเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่อ่านส่งมาใหม่วันเดียวก็ต้องส่งใหม่แล้วครับพี่ลายมันทับกันเยอะนะพี่ครับลายมันเยอะนะน้ำไม่ท่วมนะพี่แบงค์เพราะอยุธยาท่วมแล้วกำลังจะมากรุงเทพครับพี่วูดดี้นิวครับถ้าอยุธยาท่วมแล้วนะผมบอกให้นะกรุงเทพปีนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นกรุงเทพปีนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาทครุฑปีพ.ศ.
2517 พี่จ๋า400 กว่าท่านเนี่ยนี่400 กว่าท่าน พี่จ๋าระดมกันกดไลค์ให้น้องหน่อยได้ไหมอ่ะระดมกันกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยได้ไหมระดมกันกดแชร์รัวๆให้น้องหน่อยได้ไหมครับระดมกันกดแชร์รัวๆให้น้องหน่อย พี่จ๋าช่วงนี้น้องโดนแกล้ง ช่วงนี้น้องโดนปิดกั้นนะครับรบกวนช่วยหน่อยช่วยกันหน่อยนะครับ กดแชร์นะครับ กดไลค์รัวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยมานี่คือเหรียญ1บาทครับขอบพระคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพศ2517แบบนี้นะครับนี่พี่สมหวังผมมาแล้วนี่อ่ะพี่ดู ครับ ถ้าเขาไม่รับซื้อพี่เขาจะเอาของที่ไหนมาขายแล้วครับผมซื้อพี่เขาประจำทีละเป็นหมื่นนี่ไงนี่คนอุดหนุนผมมาแล้วคนอุดหนุนผมแสดงตัวแล้วครับดูตามหน้าจอพี่ๆจ๋าดูตามหน้าจอขอบพระคุณกราบขอบพระคุณพี่สมหวังครับดูให้ดีนะใครที่มีเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้ผมบอกนะครับของแบบนี้ผมรับซื้อจริงนะแต่ทุกท่านต้องดูตามแบบที่ผมบอกเท่านั้นขอบพระคุณทุกท่านครับทุกท่านต้องดูตามแบบที่ผมบอกเท่านั้นนะครับคัมภีร์เงินล้านเดี๋ยวตามให้ครับคัมภีร์เงินล้านเดี๋ยวตามให้นะครับดูนะฮะหยิบเหรียญ1บาทตราครุฑของท่านขึ้นมาใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑนะครับหยิบเหรียญ1บาทตราครุฑของท่านขึ้นมาครับหยิบแล้วทำแบบนี้ครับหยิบแล้วทำแบบนี้ครับหยิบแล้วหมุนนะ นี่ ใครที่มีเหรียญ1บาทตราครุฑแล้วเป็นแบบนี้นะครับแล้วเป็นแบบนี้นะฮะคืออะไรครับคือแบบพระเศียรตรงคือแบบพระเศียรตรงแบบนี้นะครับใครมีสภาพสวยๆขนมานะอันละ 3,000 เหรียญละ 3,000 บาทนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑที่ผมประกาศรับซื้อครับนี่ฮะใครมีแบบนี้นำมาขายผมได้1บาทครุฑแลกเงิน 3,000 บาทครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับรู้แล้วครับว่าเหรียญ1บาทตราครุฑที่ผมประกาศรับซื้อต้องเป็นแบบพระเศียรตรงรบกวนพี่ๆพิมพ์คำว่าตรงนะครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนพี่ๆพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาครับมาครับมาครับนี่มีเมื่อกี้พี่วูดดี้นิวเขาบอกว่าไงนะถ้าเจอง่ายๆเขาจะรับซื้อเหรอครับพี่ๆลองคิดดูเล่นๆถ้ามันเจอง่ายๆมันจะมีราคาหรอพี่จ๋ามันไม่มีนี่พี่สมหวังก็บอกนี่ดูเขาบรรยายให้ฟังขนาดนี้ไม่รู้เรื่องคุณต้องเป็นคนที่จุดจุดจุดมากๆเลยนะครับมาพี่ๆจ๋ามานี่ใครที่รู้แล้วนะครับว่าเหรียญ1บาทตราครุฑมีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรตรงรบกวนพิมพ์คำว่าพระเศียรตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้น้องหน่อยครับกดไลค์รัวๆกดแชร์ไปจ้าพี่จ๋า1บาทครุฑผมรับซื้ออะไร นี่คือราคาต่อ1เหรียญนี่คือราคาต่อ1เหรียญนะครับใครที่มีแบบนี้นำมาขายผมได้เลยนำมาขายผมได้เลยนำมาแลกเงินสดนะครับนำมาแลกเงินสดกันกลับบ้านไปได้เลยเหรียญครุฑแบบนี้มีราคามากกว่าที่คุณคิดครับ1เหรียญ 3,000 บาทจ้ามาครับมาครับเมื่อวาน ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับธนบัตร10 บาท ได้ไลฟ์สดเกี่ยวกับธนบัตร10 บาทครับ ที่ผมบอกว่าใครมีธนบัตร10 บาทแบบนี้ แค่มีตัวหนังสือด้านล่าง ทุกท่านดูให้ดีนะครับ แค่มีตัวหนังสือด้านล่างก็ขายได้แล้ว ทุกท่านดูให้ดีนะ ดูนะครับ ทุกท่านมีธนบัตร10 บาท รุ่นคล้ายๆ แบบนี้อยู่ที่บ้าน ห้ามสับสนโดยเด็ดขาด ห้ามสับสนโดยเด็ดขาดครับ1ใบแบบนี้ 5,000 บาท ฟังให้ดีนะครับ10 บาทแบบนี้1ใบ 5,000 บาทครับ ผมเชื่อเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านมีดูให้ดีนะครับ ไปหยิบของแบงค์10ของท่านขึ้นมาดู ถ้าของทุกท่าน ธนบัตร10 บาทของท่านเป็นตัวหนังสือที่พิมพ์ด้านล่างนะครับ มีตัวหนังสือพิมพ์ด้านล่างนะ ผมรับซื้อนะครับ1ใบ 5,000 แต่ต้องเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับ ที่ระลึกการเปิดลงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย 24 มิถุนายน 2512 ใครที่มีแบงค์10 บาทแบบนี้ หยิบขึ้นมาดูครับ ผมเชื่อหลาย ๆ ท่านมีแบงค์10 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้านครับ พี่ๆจ๋าใครมีแบงค์10 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้าน รบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย มาผมอยากรู้ครับ ผมอยากรู้ใครมีแบงค์10 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้านครับ รบกวนพิมพ์คำว่ามีนะฮะแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ กดหัวใจรัวๆมาเลยจ้าเราจะได้เรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ เราจะได้เรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ มาสวัสดีพี่ๆจ๋ากดไลค์ให้น้องหน่อยไลค์รัวๆให้น้องหน่อยใครมีแบงค์10 บาทแบบนี้ ที่มีตัวหนังสือก็ได้ ไม่มีตัวหนังสือก็ได้ รบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ ใครมีพิมพ์คำว่ามีมา เราจะได้เรียนรู้พร้อมๆกันครับ ใครมีพิมพ์คำว่ามีมาเลย สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ใครมีพิมพ์คำว่ามีมา พี่สมหวังบอกว่ามีอ่ะดูครับดูครับ ดูนะ ใครมีแบงค์10 บาทหยิบขึ้นมาดูนะ ก่อนทุกท่านจะทึกทักเอาเอง ดูให้ดีนะครับ แค่มีแบงค์10 บาทพิมพ์คำว่ามีมา แล้วทุกท่านไปสังเกตตามแบบที่ผมบอกครับ ทุกท่านไปสังเกตตามแบบที่ผมบอกบางบ้านมี5ใบบางบ้านมี10ใบบางบ้านมี100ใบนะครับ10 บาทแบบนี้มีราคานะ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ1ใบเนี่ยถ้ามีตัวหนังสืออยู่ที่ด้านล่าง ถ้ามีตัวหนังสืออยู่ที่ด้านล่างแบบนี้นะครับ1ใบผมรับซื้อใบละ 5,000 นะ1ใบ 5,000 บาทนะครับ นี่คือราคาต่อ1ใบนะครับ นี่คือราคาต่อ1ใบนะ 5,000 บาทแบบนี้ที่ระลึกการเปิดโรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย 24 มิถุนายน 2512 พี่ๆจ๋าท่านใดที่พิมพ์คำว่ามีครับ ท่านใดที่พิมพ์คำว่ามี พี่ๆรบกวน capture ธนบัตรใบนี้ไว้ดูครับ พี่ๆรบกวน capture ธนบัตรใบนี้ไว้ดูนี่ผมชี้ไว้แบบนี้ ใครมีนะครับ เอามาขายผมได้ใบหนึ่ง5,000 บาท1ใบนี่คือราคาต่อ1ใบนะครับ 5,000 บาทครับดูนะครับ ดูให้มีเขียนด้านล่างแบบนี้คือ ที่ระลึกการเปิดลงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ 24 มิถุนายนแบบนี้นะครับ1ใบฟังให้ดีนะ ผมรับซื้อนะครับ 5,000 บาท เป็นเงินที่เยอะมากๆครับ ใครมีนะครับ add ไลน์มาได้เลย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูป มาประเมินราคาเลยจ้า ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ capture ครับ capture ไว้ดูครับใครมีของแบบนี้นะครับอยากจะเดินทางมาขายผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านรับเช่าพระเครื่องครับรับเช่าพระเครื่องพี่ๆดูนะรับเช่าพระเครื่องครับพระเก่าพระใหม่นะครับพระกล่องนะพระหลักร้อยพระหลักล้านนะครับนี่อันนี้เป็นพระคำข้าวครับอันนี้เป็นพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆพระรุ่นนี้มีผลิตออกมาเป็นจำนวนหลายๆล้านองค์นะครับมีผลิตออกมาเป็นจำนวนหลายๆล้านองค์แต่ตอนนี้เริ่มมีการเล่นหาแล้วอย่างนี้หลักร้อยนะครับบางบ้านเจอทีละเป็นร้อยๆองค์นะครับอันนี้หลักพันนะครับใครที่มีแบบนี้มีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมมาปล่อยให้เช่าบูชานะครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านเนี่ยมาประเมินราคาได้เลยนะนี่ให้ดูนี่พระพุทธชินราชอินโดจีนโคตรเดิมนี่คือพระสมเด็จนะครับชินราชอินโดจีนปีพ.ศ. 2485 วัดสุทัศน์ปลุกเสกแต่สภาพแบบนี้ผมก็รับเช่านะใครที่มีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะขายนะเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับผมรับเช่าหมดเลยใครมีพระเครื่องแบบนี้นะครับสามารถนำพระเครื่องของท่านนะครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับนำมาเลยหรือใครมีพระเลี่ยมทองบ้านใดมีพระเลี่ยมทองครับผมยินดีรับซื้อนะต้องบอกทุกท่านนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนครับฟังให้ดีนะครับมาเลยใครที่มีเหรียญพระเครื่องนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับพระบูชานี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะมีแล้วอยากจะขายตามนี้พระเก่าพระใหม่พระกุครับพระกุเป็นยังไงอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ตอนนี้ทุกคนอาจจะลืมไปหมดแล้วก็ได้นะครับว่าแบบนี้มีบ้านเรามีพระกุแบบนี้ด้วยนะครับอายุหลายๆร้อยปีบางองค์อายุเป็นพันปีแต่ที่น่าเสียดายครับตอนนี้กำลังโดนเด็กๆพ่อค้านักเล่นพระรุ่นใหม่ลืมไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนะมันมีแบบนี้ที่สามารถขายได้นะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกุนะฮะเรายินดีรับหมดเลยแบบนี้ผมก็ซื้อไว้อนุรักษ์นะครับใครที่มีนะฮะแบบนี้มีเยอะๆติดต่อผมมานะครับมีเยอะๆนะฮะบอกให้นะครับติดต่อผมมาพี่ๆจ๋าใครที่มีแบบนี้พระเครื่องนะครับพระบูชานี่เหรียญนี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่น80ปีกรมตำรวจนี่ราคายังไม่แพงผมก็เช่านะราคาถึงแม้จะยังไม่แพงผมก็รับเช่าครับพี่อื่นเขารับเช่าพระหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านของผมหลักร้อยก็เช่าครับสวัสดีพี่จันวิทย์ครับมาใหม่จากอุดรขอบพระคุณครับหลักร้อยผมก็เช่าใครมีพระเครื่องนะครับแบบนี้มีแล้วอยากจะขายนะทุกท่านฟังผมไม่ดีนะครับมีแล้วอยากจะขายหรืออยากจะได้เงินใช้นะครับสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะครับนำพระเครื่องของท่านนะฮะเดินทางมาที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้าม ธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่นะเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับตามแผนที่ตามหน้าจอใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ามาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านวันนี้เราไปเร็วหน่อยวันนี้เราไปเร็วหน่อยครับมาเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าเป็นเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดในบรรดาเหรียญ10 บาท2สีและเป็นเหรียญที่มีราคาครับในอดีตเคยขึ้นไปถึงถุงละ 20,000 ตอนนี้นะครับเหลือถุงละ10,000 กว่าบาทนะครับใครที่มีแบบนี้มีแล้วอยากจะขายเพื่อนๆพี่ๆจ๋าผมยินดีรับซื้อนะครับใครมีเหรียญ12 สีมีเหรียญ12 สีเก็บไว้ที่บ้านเยอะๆอย่านำไปใช้โดยเด็ดขาดรบกวนครับดูตามคลิปและใครอยากมีแล้วอยากจะขายนะสามารถเดินทางมาที่ร้านหรือแอดไลน์ ID ตรงนี้ส่งรูปของท่านนะส่งรูปเหรียญของท่านนะครับมาประเมินราคาท่านอาจจะได้รับเงินตามที่ท่านต้องการนะครับบางที10 บาทเนี่ยแลกเงินพันนะบางทีเงินพันที่ท่านถือมาอาจจะแลกเงินหมื่นที่เราได้อย่างเช่นพี่ท่านนี้ครับได้หยิบเหรียญ10 บาทมาอ่ะอธิบายก่อนดีกว่า มานี่คือเหรียญ10 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาท2สีที่หายากที่สุดแบบที่ผมบอกครับเป็นเหรียญ10ที่หายากที่สุดในรุ่นนะครับดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับครบรอบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับด้านหลังเป็นรูปครุฑแบบนี้ด้านหลังเป็นรูปครุฑแบบนี้ใครที่มีเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นนี้ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับผมยินดีรับซื้ออย่านำไปใช้โดยเด็ดขาด อย่านำไปใช้โดยเด็ดขาดเพราะท่านจะนำไปใช้ได้แค่ราคาเหรียญ10 บาทท่านก็ไปใช้ได้ในราคาแค่10 บาทครับคือราคาตรงนี้ครับครบรอบ100 ปีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับประกาศใช้เมื่อวันที่30 มกราคมนะครับปีพ.ศ. 2550 มีจำนวนผลิตโคตรของโคตรเยอะแต่ด้วยความเชื่อครับด้วยความเชื่อเรื่องพญาครุฑครับจึงทำให้เหรียญ10 บาทรุ่นนี้มีราคาพุ่งขึ้นไปไกลครับใครที่มีเหรียญ10 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้านบางบ้านแลกไว้ทีเป็นถุงๆบางบ้านแลกไว้ทีเป็นกระสอบครับผมเคยซื้อกระสอบละ 130,000 บาทนะ ผมเคยซื้อกระสอบละ 130,000 บาทนะครับวันนี้ครับเมื่อวันก่อนได้มีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้นำเหรียญ10 บาทรุ่นนี้มาเป็นแบบนี้เลยครับมาเป็นแบบนี้เลยทุกท่านดูนะครับมาเป็นถุงเดิมๆแบบนี้ มาเป็นถุงเดิมๆแบบนี้ครับใครมีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้แล้วมีเป็นถุงแบบนี้ผมรับซื้อนะครับอย่านำไปใช้นะมีหลายๆท่านนะครับนำไปใช้นำไปแลกธนาคารนะได้เงินแค่1,000 เดียวนะครับแต่พี่เอามาขายผมเนี่ย 12,000 บาทนี่คือราคาต่อ1ถุงนี่คือราคาต่อ1ถุงพี่ท่านนี้นะครับได้นำเหรียญ10 บาทรุ่นนี้มาเป็นจำนวน2ถุงเนี่ยรับเงิน 24,000 บาทให้เพื่อนๆได้ดูไว้นะครับว่าเฮ้ยไอเหรียญ10 บาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยเฮ้ยมันหายากจริงนะมันเป็นเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดในรุ่นนะครับใครที่มีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้าน มี5เหรียญมี10เหรียญมีเหรียญเดียวผมรับซื้อหมดเลยนะอย่านำไปใช้นะครับเป็นที่น่าเสียดายมากเพราะมีพี่ๆหลายๆท่านนะครับนำเหรียญ10บาทรุ่นนี้นะครับเป็นถุงเลยนะนำไปใช้นำไปแลกธนาคารด้วยความที่อยากได้เงิน 1,000 บาทด้วยความที่อยากได้เงิน 1,000 บาทมาใช้จ่ายครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดเห็นคลิปผมแล้วพี่ๆจงรู้ไว้ว่าเงิน 1,000 บาทที่พี่เอาไปแลกนั้นเอามาขายผมได้ถุงละ 12,000 ครับเอามาขายผมได้ถุงละ 12,000 บาทใครที่มีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับหรือว่ารู้แล้วนะครับว่าเหรียญ10 บาทรุ่นนี้เป็นเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดอันดับที่1รบกวนพิมพ์เลข1แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับรบกวนกดเลข1ครับหายากอันดับ1ครับรบกวนกดเลข1แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยมาพี่ๆจ๋าเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเสริมความรู้ในทุกๆเช้านะกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้านะครับกับผมแบงค์ เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับใครที่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านนะระวังให้ดีนะครับคุณอาจจะพบเจอเงินล้านคุณอาจจะพบเจอเงินล้านโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะฮะบอกทุกท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณพี่เลิศรักครับขอบพระคุณพี่เลิศรักครับอันดับ1ครับขอบพระคุณครับ10 บาทแลก100กว่าราคาพุ่งไปนะครับ10 เท่าถุงแบบนี้ถุงละเท่าไหร่ถุงละ 12,000 บาทใครที่มีเหรียญ10 บาทแบบนี้ดูให้ดีนะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพใหม่ๆแบบนี้อันละ120ครับถ้าเป็นเหรียญสภาพใหม่ๆแบบนี้เหรียญละ120ถึง140 บาทนี่คือราคาต่อ1เหรียญนี่คือราคาต่อ1เหรียญใครมีนะครับแบบนี้นะฮะลองแอดไลน์ ID มาได้นะจ๊ะเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญ10 บาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีแบบนี้นะครับดูให้ดีนะราคามันจะพุ่งไปไกลมากกว่าที่ทุกท่านคิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายแอดไลน์ ID ตามหน้าจอครับแล้วลองส่งรูปเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์เยอะมากตอบไม่ทันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์ เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งเกือบ800ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆเหรียญ10 บาทแบบนี้มีค่ามากกว่าที่ท่านคิดนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายปิ๊งปิ๊ง
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ